สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีรัฐบาลยิ่งลักษณ์2ก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับถ้ามองจากสถานการณ์ทางการเมือง ฝ่ายของรัฐบาลก็มองว่ากลไกต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ถ้ามองด้วยสายตาของฝ่ายค้านก็อาจจะวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศขณะนี้ก็อาจจะเข้าสู่ภาวะอันตรายหรือไม่นะครับเพราะว่ามีสถานการณ์มีเงื่อนไขต่างๆที่จะนำไปสู่การที่จะเกิดวิกฤตหรือความขัดแย้งขึ้นอีกหรือไม่นั้นก็เป็นการมองหรือวิเคราะห์การเมืองในภาคของฝ่ายค้านนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ถ้ามองหรือว่าฟังการวิเคราะห์จากทางฝ่ายของรัฐบาลแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ทางการเมืองรวมทั้งการดำเนินการดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลยิ่งลักษณ์2จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับมาฟังการวิเคราะห์ ทิศทางทางการเมืองรวมทั้งทิศทางของการดำเนินงานบริหารประเทศของรัฐบาลนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกฝั่งทางบ้านครับ
ขอบ พระคุณมากครับที่ให้โอกาสมาพูดคุยหาเวลาพูดคุยได้ยากมากตอนนี้
ผม คิดถึงคุณจอมมานานแล้ว
<laughs> ครับ
หลายปีแล้วไม่ได้สนทนากันออกโทรทัศน์
ใช่ครับ ครับทีนี้ดูจากเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นประเด็นที่น่าจะเป็นกังวลที่จะกระทบต่อการเมืองนับจากนี้ไปก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ท่านก็ยังคงยืนยันที่ต้องแก้ไขเพราะเป็นนโยบายของพรรคถูกไหมฮะ
ผมเรียนคุณจอมและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ผมไม่ได้มองว่าเป็นประเด็นของความขัดแย้ง เป็นประเด็นของความรุนแรง
ครับ
เพราะในระหว่างที่รณรงค์หาเสียง พรรคมอบหมายผมเป็นหัวหน้าทีม
ครับ
เราไปรณรงค์หาเสียงแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย เมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญปี 50 ผมใช้ว่าพรรคเพื่อไทยก็แล้วกัน
ครับ
ก็ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะมาจากคณะปฏิวัติ
ครับ
และตอนนั้นไปทำประชามติ คนก็บอกเอาละ ยอมรับไปก่อน เพื่อมีการเลือกตั้ง แล้วไปแก้ไขในภายภาคหน้า
ครับ
ในระหว่าง2 ปี 7 เดือน ที่ฝ่ายขนนเขาเอาพวกเราไปตั้งรัฐบาล ผมก็ออนทัวร์ในภาคอีสานทั้งหมดภาคเหนือภาคกลาง
ครับ
ผมบอกเราต้องแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญโดยดำเนินนโยบายแก้ไข
ครับ
เลือกสมาชิกสภาล่าง จังหวัดละคน77 จังหวัด77 คน
ครับ
แล้วเอา77 คนเนี่ย ไปเลือก วิชาชีพ อีก22 คน
ครับ
ให้เป็น99 คน แล้วเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
พอร่างเสร็จ เอาไปทำประชามติ ถ้าประชาชน
ครับ
เขาเห็นด้วยกับเนื้อหาสาระบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ยกร่างโดยสมาชิกสภาล่าง
อืม
เราก็เอามาเข้ารัฐสภา
ครับ ครับ
รัฐสภามีหน้าที่พูดได้สองคำ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ครับ
ถามว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่มี
ครับ
เพราะประชาธิปไตยมันต้องยึดหลักการเลือกตั้ง
ครับ
ทีนี้ก็มีข่าวออกมาว่า พรรคเพื่อไทยจะแก้ไขมาตรา 112 ตรงเนี้ยสร้างความสับสนผมขอประณามคนพูด
ครับ ครับ
มาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาพรรคเพื่อไทยเขาไม่เคยคิดแก้
อืม
เขาจะแก้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ครับ
ไม่ได้แก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่เกี่ยวพันกับสถาบัน
ครับ
คนพูดต้องการสร้างเรื่อง
ครับ
คนพูดต้องการก่อเหตุ เราไม่ได้คิดอย่างนั้น
ครับ
และในพรรคไม่มีใครคิดบางครั้งคุณจอมครับ
ครับ
ก็มีข่าวออกมาแว่วๆฝ่ายการเมืองในพรรคคิดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ผมเนี่ย สมาชิกพรรคมอบหมายผมทุกสัปดาห์ที่ประชุมพรรค
ครับ ครับ
ให้ผมวิเคราะห์สถานการณ์การเมือง2 ชั่วโมงปิดท้าย
ครับ ครับ
ไม่มีใครพูดถึง เขาจะแก้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญเท่านั้น
คนที่บอกว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทางพรรคเพื่อไทยด้วยเพราะว่าเขาวิเคราะห์จากแกนนำแล้วก็วิเคราะห์จากมวลชนคนเสื้อแดงที่กลุ่มหนึ่ง สนับสนุนการเคลื่อนไหวให้มีการแก้ไขทีนี้คนกลุ่มหนึ่งที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวแก้ไขมาตรา 112 ก็เป็นกลุ่มเดียวกันที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอันนี้จะเรียกว่ามาจากแนวทางเดียวกันไหมครับอุดมการณ์เดียวกันกับเพื่อไทยไหมครับ
ผมขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง
ครับ
พรรคเพื่อไทยไม่เคยมีความคิดแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
112 นอกจากไม่เคยคิดแล้วยังไม่เคยนึก แต่สมาชิกพรรคเนี่ยเยอะ ทุกคนมีแนวคิด
ครับ ฮะ
แนวทาง แต่สุดท้ายเนี่ย การแก้ไขกฎหมายใดๆ ต้องแก้โดยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
ครับ ครับ
สมมติแต่คนกลุ่มหนึ่ง ลงชื่อ ตามเกณฑ์รัฐธรรมนูญ
ครับ
ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ได้ แก้ไขสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนแก้ได้แก้ไขกฎหมายละเมิดสิทธิแก้ได้แต่คุณจะไปแก้ไขกฎหมายอื่นๆคุณเอาอำนาจอะไร ที่ไปเสนอแก้ไข
ในรัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจกับประชาชนหรือกลุ่มบุคคลในการที่เสนอกฎหมายเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ในการแก้ไข
ครับ ก็มีบางเรื่อง ก็มีบางเรื่อง
แต่มาตรา
และเมื่อเสนอไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็อยู่ที่ประธานสภาเขาจะบรรจุไหมแต่ผมมาคัดค้านเด็ดขาด
ใช่ครับ ครับ
และยืนยันว่าพรรคเพื่อไทย ไม่มีใครคิด
ครับ
แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
112ครับ
112 ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็พูดชัด ว่าไม่แก้
ครับ ครับครับ
ผมก็พูดชัด
ครับ
แล้วผมจะค้านด้วย
มาตร
มีเสื้อแดงเอาไปฟัง
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วกลุ่มคนที่ไปสนับสนุนในการแก้ไขส่วนใหญ่ก็เป็นคนเสื้อแดงนะครับ
เอาเดี๋ยวสิ แล้วถามว่าถ้าใครจะป้ายพรรคเพื่อไทยก็เปลี่ยนสีเสื้อไปซื้อจากพาหุรัดก็ได้เนี่ย ทีนี้คนสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาคนชอบการเมือง
ครับ
เมื่อมีโต๊ะการเมืองเปิดที่ไหนเขาก็ไป
ครับ
นั่นไม่ได้แปลว่าเพื่อไทยไป ผมไปอุดรมาบวช999รูปบวชพระ
ครับ
ไม่มีใครเอาผมไปออกรายการชมรม
ครับ
คนรักอุดรวิทยุ รายการเรียบร้อย1 ชั่วโมง
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาแกงๆชอบใจแล้วเขายืนยันไม่มีใครคิดแก้
ครับ
ผมยกตัวอย่าง
ฮะ
เหมือนขวดประกัดเนี่ยคุณจอม
อ่าฮะอ๋อครับ
มีประกัดในขวด
อ่า
ถ้าเอากระดาษบังไว้เนี่ย
คั่นไว้
ประกัด
ไม่อ่า
นิ่ง เงียบ
ครับ
เหงา แต่พอถอดเปิดกระดาษให้ประกาศเห็นการเนี่ยพึบพับ
ใครเป็นคนถอดกระดาษนี้ออกมา
กลางปีก คนถอดกระดาษคือสื่อนะ สื่อไง
<laughs> ผมชงให้อันเนี้ย
เวลาใครตั้ง
ครับ
โต๊ะแถลงข่าวก็ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเรื่องเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เสนอข่าวก็จบก็เหงา
ครับ
ก็เลิกกัน
ครับ
ผมถามว่าเมืองไทยเจริญมาได้เนี่ยเพราะพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
เพราะพระปรีชาสามารถ ทรงเมตตาทรงกรุณาพระสงฆ์นิกรชาวไทยเราจึงพัฒนามาได้ถึงวันนี้ไอ้คนคิดแค่คิดก็ผิด
ครับ ครับ อ่าครับ
ผมไม่ได้ประกาศเป็นศัตรูแต่ถึงเวลาถ้าใครมาคิดเรื่องนี้ผมก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าและคัดค้าน
ครับ ครับแต่ว่ากลุ่มคนที่เคลื่อนไหวในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นกลุ่มนักวิชาการกลุ่มต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มที่สนับสนุน เพื่อไทยทั้งนั้น
เอ้ามันไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันเนี่ย ไอ้ที่คุณสนับสนุนผมคุณก็มีแนวคิดผมรักพวกคุณก็มีแนวคิดแต่เรื่องแนวคิดเรื่องนี้ไม่เหมือนกัน
ครับครับพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ท่านเล่ามาในกระบวนการทั้งหมดอันนี้เป็นมติของพรรคแล้วหรือยังหรือว่าเป็นแค่ความเห็นของท่านอย่างเดียว
หนึ่งเนี่ยผมไปปราศัยไว้
ครับ
สองเนี่ยวันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาท่านนายกกรุณามอบหมายให้ผมเป็นคนแถลง
ครับ
เรื่องแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญก็เป็นแนวทางนี้สามเท่าที่ผมคุยกับเพื่อนๆก็เห็นตรงกันว่าไม่มีอะไรดีกว่าเลือกสมาชิกสภาล่าง และให้สมาชิกสภาล่างเขาไปเลือกวิชาชีพอีก22คนส่วนจะเลือกใครเรื่องของเขา
แต่นี่มันเป็นมติของพรรคหรือยังฮะหรือว่าอ๋อเป็นความเห็นของท่านเอง
ยังไม่ได้เป็นมติชัดเจน ครับไม่ใช่ความเห็นของผม
ครับ เป็นจากการ
ผมไปปราศัยก็เห็นนั่งกันเต็มหลังหมด
ครับ
ไปที่ไหนก็คนท
ครับ
ี
ครับ
ก็นั่งข้างหลังกันเต็มหมด
ครับเมื่อไหร่เพื่อไทยจะประกาศเป็นเจ้าภาพในการที่จะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ
ผมไม่กล้าพูดเองเพราะผมไม่มีอำนาจในพรรค
ครับ
แต่ผมบอกว่าเราได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่า1 ปี 1 ปีไม่ใช่ว่า1 ปีเสร็จ ภายใน1 ปี
ครับ
ผมบอกให้รัฐบาลทำงานอีกนิดนึงเถอะให้นายกแก้ปัญหาเศรษฐกิจผมแก้ปัญหายาเสพติดพอสักนิดหนึ่งแล้วเราตกผลึกความคิดให้ประชาชนมีความเข้าใจว่าเราแก้เนี่ยแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเราไม่ได้แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ ฮะ
112 และที่มาของสสรก็มาจากการเลือกตั้งทีนี้ถ้าประชาชนเข้าใจเอาใครจะประท้วง
ครับ
แต่เพราะของดีเนี่ยของถูกต้องเนี่ย
ครับ ครับ แต่ว่าการให้มีสสรก็มีคนมาท้วงติงเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่าเลือกตั้งจังหวัดละ1คนเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าคนที่ถูกเลือกตั้งก็มาจากฐานการเมืองเดิมงั้นโอกาสที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแทนโนมินีของเพื่อไทยอะไรต่างๆและโอกาสที่ฝ่ายการเมืองจะเข้าไปครอบงำคนกลุ่มนี้
ไอ้นั่นคิดแบบคนกลัวแพ้
ครับ
คิดแบบคนกลัวแพ้ เราจะไปทายใจจะไปบังคับจิตใจพี่น้องประชาชนเขาอย่างไรนายกอบจ บางทีพี่น้องเขาเลือกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่พอเลือกสส เขาเลือกอีกแบบหนึ่งเลือกวุฒิเขาก็เลือกอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นถ้าใครคิดว่าเลือกตั้งแล้วสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ได้รับเลือกตั้งจะเป็นของ พรรคเพื่อไทยคนพรรคเพื่อไทยคิดผิดผมยังไม่นึกเลย
ครับ
เพราะมันไปปราศัยไม่ได้นี่
ครับครับนั่นหมายถึงว่าในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยจะหรือรัฐบาล จะร่วมกันเสนอในก
คือตอนุนี้เนี่ยฮะก็เป็น3ส่วน
มภานี้ใช่ไหมฮะ ครับ
1รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไปแล้วว่าภายใน1ปี2พรรคเพื่อไทยก็ขยับมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง
ครับ
3ภาคประชาชนก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเสนอ3ร่าง แล้วไปรวมพิจารณาแล้วเอาร่างหนึ่งร่างใดเป็นหลักก็ได้
เสนอในสมัยประชุมสภานี้ใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ได้ข้อยุติ ผมยืนยันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ถ้าสมาชิกสภาล่าง มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วไปเลือกวิชาชีพ แล้วเราไม่เคยคิดแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยเด็ดขาด แล้วเมื่อยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จไปถามประชาชน แล้วถ้าประชาชนเห็นด้วยเอาใครล่ะครับจะประท้วง
ครับครับ
ไม่มีครับ
แม้ว่ารัฐบาลจะไม่เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่แตะเลยก็ตามแต่ว่ามวลชนพลังของกลุ่มนักวิชาการกลุ่มของประชาชนผู้ที่จะต้องการเห็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยเคลื่อนไหวเรื่องนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเหมือนกันจะทำอย่างไรฮะ
คิดคนละเรื่อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญ แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ใครจะเคลื่อนไหวยังไงทำไม่สำเร็จ ที่นี่ประเทศไทย และไม่ควรคิด
สามารถฟันธงไปได้เลยว่าทำไม่สำเร็จ
ได้เลยฟังไม่สำเร็จ
ครับ
แล้วทำต่อไปแพ้ภัยตัวเองไม่มีใครก็เอาด้วยหรอกเรื่องเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ท่านทรงเมตตา
ครับซึ่งอันนี้รัฐบาลก็ชัดเจนในส่วนนี้
ท่านนายกพูด
ใช่
ผมก็พูด
ครับ
ผมพูดกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็พูดอย่างนี้ ถามกี่ครั้ง
ครับ
ก็ยังบอกเธออย่างเนี้ย
ครับ
ไม่ได้มีทางเป็นอย่างอื่น
ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ รายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองนับจากนี้ไปนะครับจะเป็นไปในครรลองที่มีความสงบเรียบร้อยหรือไม่อย่างไรนะครับรวมทั้งนโยบายต่างๆของรัฐบาลหลังจากที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีไปแล้วนโยบายจะเดินหน้าไปอย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีดูแลก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเรื่องของปราบปรามยาเสพติดตอนนี้ก็ดูเหมือนจะจริงจังขึงขังค่อนข้างมากจะทำอย่างไรนะครับถึงจะไม่ให้เป็นการไปซ้ำรอยกับข้อกล่าวหาเก่าของรัฐบาลไทยรักไทยในเรื่องของค่าตัดตอนครับ
คือปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับเอาผมไปปราศัยหาเสียงผมก็บอกว่า ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยเยอะๆท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ครับ
1จะแก้ไขปัญหายาเสพติด2ท่านนายกยิ่งลักษณ์จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ3ปราบปรามการทุจริต
ครับ
เมื่อเป็นรัฐบาลท่านนายก ก็บอกผมว่า ให้ไปดูที่นโยบายการปราบปรามยาเสพติดโดยไม่ได้บอกให้ผมมีตำแหน่งอะไร โดยไม่ได้บอกให้ผมดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
พอสุดท้ายเลยท่านกรุณามากนะฮะมอบหมายให้ผมเป็น
ผู้อำนวยการ
รองนายกกำกับดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติและรับผิดชอบศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหา
ครับ ยาเสพติด
ยาเสพติด
ศูนย์
ศูนย์อำนวยการเอาชนะ
พละ อ่าฮะ
ยาเสพติด
ครับ
มันก็เรียกซ้ำอยู่เนี่ย
อืม
ผมในฐานะตำรวจเก่า แก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่อายุ 26 ปี
ครับ
ก็จำบทเรียนอดีตว่าทำยังไง ที่จะมาแก้ไขปัญหาได้จึงได้กำหนด7แผน4ปรับ3หลัก6เร่ง กำหนดเป็นยุทธศาสตร์
ครับ
กำหนดเป็นยุทธการกำหนดเป็นยุทธวิธี ผมถึงบอกว่าถ้าจะให้ผมแก้ไขปัญหายาเสพติด ต้องเปลี่ยนตัวผบ.ตร. เป็นพลตำรวจเอกเพียวพันธ์
ครับ
แรกๆสื่อออกมา
ครับ
Voice
อ่า
เฉลิมจะเอาญาติอันนั้นมาคนนี้มา
ครับ
ผมคิดว่าทำได้แล้วเราดำเนินการมา6 เดือนผลงานเรียบร้อย
ครับ
มีคนบอกว่าไอ้ 2,500 ศพว่าไง ผมก็ถามกลับว่า
ครับ
ก็มาตอนคุณปฏิวัติ คุณมีนายก แล้วคุณตั้งกรรมการขึ้นมา ตรวจสอบ
ครับ
ผลการตรวจสอบปรากฏว่าไม่มีการฆ่าตัดตอนแต่จากนี้ต่อไปผู้ค้ายาเสพติดท่านระวังกันเถอะ
ครับ
เพราะ
ครับ
ตำรวจทำงานจริงจัง จับยาไอ้50 กิโล71กิโล
ครับ
300,000 500,000 800,000 3 ล้านเม็ดพวกท่านระวังถูกฆ่าตัดตอน
อืมครับ
ผมไม่ดำเนินการ
ครับ
ฆ่าตัดตอนโดยเด็ดขาด
ครับขบวนการการแพร่ระบาดในยาเสพติดเราก็ทราบกันว่าประเทศไทยเป็นแหล่งขายเป็นแหล่งเส้นทางลำเลียงแต่ว่าผลิตจริงๆอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าอยู่นอกประเทศ
อยู่ที่อื่น ไม่ใช่อยู่ประเทศเรา
แต่ว่า การที่มัน
ผมถึงบอกว่า
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติผมจะขออนุญาตท่านนายกต้องเป็นวาระแห่งภูมิภาคต้องไปเจรจากับจีนพม่าลาวเขมร
ครับ อ่า
ส่วนรายละเอียดไม่บอก
การไปพูดในลักษณะที่บอกว่าแหล่งผลิตอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะกระทบกับความสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหมครับ
ก็ถ้ากระทบ กระทรวงต่างประเทศต้องไปสร้างความสัมพันธ์เพราะผมมีหน้าที่แก้ไขปัญหายาเสพติดรัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับ
ผมเนี่ยหามรุ่งหามค่ำยาเสพติดมันระบาดเข้ามาใน8จังหวัดภาคเหนือ
ครับ
บางคนบอกคุณเฉลิมไม่ไปแก้ตรงใต้บอกตรงใต้มันไม่ใช่ไอ้นั่นมันสูบเสพ
ครับ
ถ้าเหนือเข้าไม่ได้มันก็ไปใต้ไม่ได้8จังหวัดภาคเหนือ3จังหวัดหนักมาก
ครับ
เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ครับ
เชียงรายก็4อำเภอแม่สายเชียงแสนเวียงแก่นแล้วก็แม่ฟ้าหลวง
ครับ ครับ
เราต้อง seal border แม่ทัพบก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอุตส่าห์เอารั้วลวดหนามไปกั้นให้แม่น้ำสายไม่กว้างฮะผมไปมาแล้ว
ครับ
พอน้ำลดเดินเข้าง่าย
ครับ
ตอนนี้พระกองทัพเอารั้วลวดหนามไปวางให้เข้ายาก
ครับ
เราบอกต้องปิดแนวตะเข็บชายแดนเราต้องสกัดสารตั้งต้น
ครับ
เราต้องรณรงค์ป้องกันเราต้องรณรงค์ป้องปราม
ครับ
เราต้องบำบัดรักษาและเราต้องปราบปรามเด็ดขาด
ครับถึงตอนนี้จะว่าไปแล้วเนี่ย4 เดือนที่ผ่านมา ได้ผลแค่ไหนครับสถิติของเรื่องการแพร่ระบาดลดลงไหมอะไรต่างๆการแพร่จำหน่ายมี
ทั้งหมดดีหมดฮะ จะสังเกตเห็นจากผลสำรวจพี่น้องประชาชนก็ให้แต้มรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเรื่องนี้
ครับ
76.3 แต่ผมไม่ให้คะแนนตัวเองไม่ได้
ครับ
แต่วันนี้นอกจากเอาเป็นวาระแห่งภูมิภาคแล้ว ผมจะพูดดังๆให้ชาวโลกรู้ ว่าที่ประเทศไทยต้องตกทุกข์ได้ยากต้องตกระกำลำบากเพราะคนอื่นแท้ๆเมื่อมีคนติดยาเสพติดคนหนึ่งหนึ่งทรัพยากรบุคคลเสีย
ครับ ครับ
สองครอบครัวเสียสามผลกระทบทางเศรษฐกิจ
ครับ
สี่ผลกระทบทางด้านท่องเที่ยวและการลงทุนห้า เราหมด
ครับ
ทรัพยากร
ครับ
ของชาติในอนาคต
แต่ถ้าบอกว่าปัญหานี้มาจากส่วนอื่นหรือคนอื่นทำให้เราเกิดปัญหาเดี๋ยวก็รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศก็ทำงานลำบากเหมือนกันอาจจะอึดอัดเหมือนกัน
ทำงานได้
ครับ
เพราะปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดเกรงใจกันไม่ได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
ครับ
ถ้าเราจะให้คนของเรา
ครับ
บ้านเราร่ำรวยก๊อกน้ำทองคำแล้วเด็กติดยาเสพติดหมดผมรับไม่ได้
ครับกระบวนการการแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนเป็นกระบวนการที่ใหญ่และมีอิทธิพลมากมีคนมีสีมีคนที่มีอิทธิพลอยู่เยอะไหมครับข้าราชการเองก็อยู่ในกระบวนการนี้อยู่
มันมี แต่ไม่มีหลักฐานแต่ถ้ามีหลักฐานจับหมด
ครับ
มันระบาดเนี่ยในพื้นที่ ที่ต้องการมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับ
วันนี้ผมสกัดการ supply สกัด demand และ potential demand
ครับ
ท่านผู้ชมที่ดูผมพูดกับคุณจอมสนทนาคุณจอมเนี่ย
ครับ
ลูกหลานท่านน่ะอย่าให้เข้าสถานบริการ นั่นมันเป็น แหล่งเสี่ยง
ครับ
เป็นกลุ่มเสี่ยงไปเริ่มต้นกันจากตรงนั้นผมจะเชิญผู้ประกอบการมาประชุม
ครับ
ผมจะเชิญผู้ประกอบการมาหารือว่าสถานบริการที่เปิดแล้วเนี่ย และเปิดดึกมั่งเล็กๆน้อยๆยังพอทำเนาแต่ถ้าคุณปล่อย ให้มีการตั้งโต๊ะจำหน่ายยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาไอยาบ้าปิดแล้วถอนใบอนุญาตชั่วชีวิต
ครับ อืม ครับครับเรื่องของแนวคิดในการที่จะแก้ปัญหา ในส่วนของเรือนจำ ที่บอกว่าเรือนจำเป็นแหล่งสั่งซื้อเป็นแหล่งสั่งขายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันในการยาเสพติดเนี่ยนะครับแนวคิดบอกว่าจะต้องมีเรือนจำพิเศษ จับคุมขังผู้ที่มีคดียาเสพติดเนี่ยอันนี้แนวคิดนี้จะเป็นจริงเป็นจังเมื่อไหร่อย่างไรครับและรูปแบบของเรือนจำพิเศษเป็นอย่างไร
แนวคิดนี้เนี่ย ผมเคยลี้ภัยอยู่ในประเทศเดนมาร์ก
ครับ
และประเทศเดนมาร์กเนี่ยเอาเข้าขัง นักโทษ ยาเสพติดเนี่ยเขามีคุกพิเศษ
ครับ
และรู้กันมานานแล้วไม่มีใครทำ กี่ครั้งกี่หนเนี่ยสั่งจากเรือนจำ ไปค้น เอาโทรศัพท์ได้เดี๋ยวเอาอีกแล้ว
ครับ
ทำไมถึงรู้สั่งจากเรือนจำผมเนี่ยไปสอบผู้ต้องหาเองระยะหลังสั่งจากเรือนจำนี้จากเรือนจำนั้นบอกทิปดีทิปดีก็ไปจัดการ
ครับ ครับ
และเอาคดี ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ฆ่าคนตายไปรวมอยู่กับ คดียาเสพติด
ครับ
จากโจรธรรมดาเป็นมหาโจรนะมันก็รวมหัวกันเลยทีนี้พอสั่งจากเรือนจำได้เนี่ยพวกพ่อค้ายาเสพติดที่ติดคุกเขามีเครดิต
ครับ
เขาสั่งเนี่ย ไอ้พวกที่ขายก็เอามาให้ก่อน แล้วเงินทองไปเคลียร์กันทีหลังผมถึงบอกว่าต้องมีเรือนจำพิเศษเอาไปอยู่ที่คลองไผ่อะ
ครับ กองไผ่
ใกล้ๆเลย
อ๋อ ครับ
ปากช่องไปเอาไปไว้คลองไผ่ที่ดีมีเยอะ
ครับ
แล้วเป็นคุก
อือฮึ
คดียาเสพติด
ครับ
แล้วตัดโทรศัพท์ ห้ามใช้โทรศัพท์ใครจะเดือดร้อนไม่สนใจเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช้
ครับ ครับ
แล้วผู้คุมเนี่ยรับใหม่หมด ต้องมีความรู้สูง
ครับ
ให้เงินเดือนเต็มที่ให้สวัสดิการเต็มที่เพื่อปลูกฝังให้เขาซื่อสัตย์สุจริต และถ้าทำอย่างนี้ได้เอาเบาลงทุกวันนี้มันพายเรือในอ่าง
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นก็ทำไม่ได้
นั่นหมายถึงว่าผู้ต้องหาหรือว่า นักโทษที่คดียาเสพติดทั่วประเทศเนี่ยจะมาอยู่กันที่นี่เหรอฮะ
นักโทษ ใช่ ใช่อยู่ที่นี่
โหต้องใหญ่มากใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ต้อง
เอาใหญ่ยังไงก็ต้องทำ เพราะเราเสียหายเรื่องยาเสพติดปี
ครับ
7-8 แสนล้าน
ครับ
และที่เสียหายเรื่องเงินยังไม่เท่าไหร่เราเสียหายทรัพยากรบุคคลเนี่ยซึ่งประเมินค่าไม่ได้
อืมครับครับตอนที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยประกาศหาเสียงไว้บอกว่าใช้เวลา1 ปีในการที่จะขจัดยาเสพติดให้สิ้นแผ่นดินไปเลยนี่เหลือ5 เดือนกว่าๆนี่จะไหวไหมฮะ
คือไอ้สิ้นแผ่นดินเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ทำมาเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยเขานำเข้ายาเสพติดยาก เอาสารตั้งต้นออกก็ยาก
ครับ
และกระบวนการค้าเนี่ย เมื่อเจ้าหน้าที่เอาจริงก็ติดสินบนไม่ได้
ครับ
ลดน้อยลง แต่จากนี้ต่อไปผมจะทำควบคู่ จะลดอาการนำเข้า
ครับ
จะลดความต้องการ
ครับ
จะลดกลุ่มเสี่ยง และจะบำบัดรักษามาตรการสุดท้ายเลย ท่านกำลังชมอยู่เลิกค้าซะ
ครับ
เพราะเราจะใช้มาตรการยึดทรัพย์
อืม
ทำมากินเป็น10-20 ปีสุดท้ายยึดทรัพย์พัวหมด
ครับ
นี่คือมาตรการนะ
อืมครับ ทีนี้ในส่วนของนั่นคือนโยบายปราบปรามยาเสพติดถ้ามองในแง่ของการเมืองหลังจากปรับคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนับจากนี้ไป เสถียรภาพของรัฐบาลมีอะไรที่น่าเป็นกังวลไหมครับ
ผมเรียนคุณจอมนะครับผมให้สัมภาษณ์หลายครั้ง ว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ไม่ทุจริต อยู่ครบเทอม เลือกตั้งก็ชนะอีก
ครับ
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยท่านขยันขันแข็งในการทำงาน และนโยบายท่านดี เวลาประชุมครม.เนี่ยท่านทำการบ้าน
ครับ
แล้วสรุปวาระ เก่ง แล้วท่านขยัน
ครับ
ผมก็ลงอีสานตลอดไปในพื้นที่ที่เราชนะเลือกตั้ง
ครับ
ไปขอบคุณเขา แล้วเขาจะไปเลือกใครอ่ะ
ครับแต่ทางฝ่ายค้านหรือว่ากลุ่มฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ยังวิเคราะห์ยังมองบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลนี้กำลังทำก็ทำเพื่อคนคนเดียวอยู่ตลอดเวลาอันนี้แหละคือจุดที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่
ไม่มีอ่ะ ถ้าฝ่ายค้านคิดอย่างนี้เนี่ยนะทำเพื่อคนคนเดียวเรื่องอะไร
ครับ
ก็มาคิดแต่เรื่องพาสปอร์ตเรื่องตามตัวท่านทักษิณ
แก้รัฐธรรมนูญ ครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญคุณรู้ได้ยังไงว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วจะเพื่อคนคนเดียว เพราะรัฐธรรมนูญนี่คือ Supreme Law of the Land กฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
ครับ
ไม่ใช่ law enforcement ไอ้พวกผู้ก็สุ่มสี่สุ่มหก ก็เพราะเขาวนอยู่3เรื่องไง ผมถึงชนะมา265 นี่โกงแล้วนะ
ครับ
อำนาจรัฐไม่มีนะ
ครับ
สื่อก็ไม่มีนะ
อ่าฮะ ครับ
265ถ้าฝ่ายค้านยังวิเคราะห์อย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์รอบหน้าก็300เพื่อไทย
วันนี้ขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ